มาแล้วครับถึงแล้วนะฮะ สนามยูเวนตุสนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเข้าไปดู ยูเวนตุส Museum ก่อนนะครับบรรยากาศนี่ก่อนเกมประมาณสัก 4 ชั่วโมงเลย นะครับ4 ชั่วโมงแฟนๆก็มากันแล้วแฟนๆของยูเวนตุสนะครับ มาได้แบบ สไตล์เดิมเลยขาวดำนี่เท่มาก เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ยูเวนตุส Museum ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บส่วนอื่นๆนะฮะ แม่ยังไม่ทันไรนะฮะไม่ถึง19ครับนี่ยูเวนตุสกะให้เราเคลิ้มตั้งแต่ในห้องแรกของพวกเขาเลยใช่ไหมนี่คือห้องโชว์ trophy โชว์ความสำเร็จของสโมสรยูเวนตุสครับดูสิฮะ ความยิ่งใหญ่ของพวกเขา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตวันวานจนกระทั่งปัจจุบันครับ นี่คือสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของลีกอิตาลีนะฮะคือได้แชมป์เยอะที่สุดนะครับสำหรับในกัลโช่สระอิตาลีหรือว่าลีกสูงสุดครับคือถ้าเรายึดเอาตามวิกิพีเดียเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพวกเขาจะระบุว่ายูเว่เป็นแชมป์36 สมัยเพราะว่าโดนริบไป 2 ปีแต่ในมุมของแฟนบอลม้าลายครับบอกว่าไม่ใช่36มันต้อง38คุณได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าตัวเลขที่พวกเขาระบุเอาไว้ว่าเป็นแชมป์ลีกสูงสุดกี่สมัยนะมันคือ38ในใจของแฟนบอลยูเวนตุสครับโดยที่พวกเขาไม่สนครับว่าวิกิพีเดียจะเขียนอย่างไรเพราะว่าใน2ปีที่พวกเขาถูกริบไปเนี่ยไอ้ช่วงที่มีปัญหาครับหลายคนคงจะทราบดีพวกเขามองว่ามันไม่ยุติธรรมแชมป์ของพวกเขามันควรจะเป็น38ครับนอกเหนือจากนั้นครับ ยูเว่เป็นทีมที่คว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้เยอะนะครับยังมีซุปเปอร์โคปาอิตาเลียน่านะครับรวมไปถึงเป็นทีมแรกนะครับที่คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพครับหรือว่าในปัจจุบันชื่อว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพและยูฟ่าคัพเป็นทีมแรกนะครับที่คว้าแชมป์ได้3ถ้วยนี้ด้วยแล้วยังเป็นทีมที่เข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้มากที่สุดอีกทีมหนึ่งนะครับแต่น่าเสียดายครับวาสนาในเกมนัดชิงเนี่ยของพวกเขาวาสนาไม่ถึงฮะ เป็นแชมป์ได้เพียง2สมัยเท่านั้นนี่คือปมในใจของแฟนยูเว่ที่พวกเขายังงงอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมันได้น้อยจังเอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับเอซีมิลานเนี่ยคือคนละเรื่องเลยฮะ เอซีมิลาน7สมัยยูเว่2สมัยเท่านั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ของพวกเขาครับภาพรวมดูดีมากเลยครับทำให้แฟนบอลนักท่องเที่ยวเคลิ้มได้เหมือนกันสำหรับในห้องนี้ และนี่ก็เป็น list นะครับ list เขาเรียกว่า Hall of Fame ได้เลยสำหรับนักเตะยูเวนตุส ในอดีตนะครับที่ ลงเล่นให้กับสโมสรเกินกว่า 300 เกมนะครับ ยาวมากยาวมากนู่นนะสูงสุดก็จะมีอันเจโลเปโรซี่นะครับ แล้วก็มีอเล็กซานโดรด้วยนะตั้งแต่ 45 ถึง 23 นะครับ ไล่ลงมาไล่ลงมาเอาแบบที่มากสุดนะ ลงมาเลยมีอันเจโลคอนเต้นะครับคอนเต้นี่ 419 เกม 1991 ถึง 2004 แล้วก็มีเลโนโบนุชชีนะครับสุดยอดปราการหลัง 476 นะดีโนซอฟด้วยนะครับมือกาว 476 นะครับจอร์โจ คิอารินี่นะฮะอดีตยอดกัปตันนะ561 เกม และสูงที่สุดคือใครอเล็กซานโดรเดลเปียโรนะครับ705 เกมนะฮะ1993 ถึง 2012 นะครับรองลงมาก็คือจานลูจิบุฟฟอนนะครับ685แล้วก็ฝั่งกำแพงตรงนี้นะครับก็เป็น storytelling นะครับคือเรื่องราวในความทรงจำของสโมสรยูเวนตุสตั้งแต่อดีตไปจนถึงปัจจุบันนะครับว่าในแต่ละปีแต่ในช่วงเวลานะครับว่าพวกเขาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับความสำเร็จเป็นแบบไหนยังไง ได้ถ้วย trophy อะไรนะครับ สำหรับในช่วงเวลานั้นนะฮะ นะครับอย่างปี 1993 ครับถึง 1986 นะฮะ เป็นช่วงอีกหนึ่งช่วงเวลาความสำเร็จของยูเวนตุสเหมือนกันนะครับแล้วก็ พวกการพาดหัวของสื่อนะครับก็จะใช้คำว่า the old lady wins again นะครับเอ้า ม้าลายนี่ชนะอีกแล้ววะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ถึงยุคของอาเลกรีเห็นไหมฮะอาเลกรีก็โอ้โหประสบความสำเร็จด้วยนะฮะในภาคแรกของเขา 2014 2019 นะครับคอนเต้ก็เช่นกันนะฮะเคยคุมอิตาลี ปีเดียวนะครับ มาถึงมาริซิโอซารีนะครับกุนซือจอมดูดนะฮะ 2019 2020 แล้วก็ช่วงปัจจุบันนะฮะดูยูเวนตุสจัดเด คือให้เรานั่งอยู่บนสนามหญ้าเทียมนะครับ เป็นเหมือนกับจำลองว่าเราอ่ะอยู่ในสนาม อ l ลิอันซ์อารีนานะครับหรือว่ายูเวนตุสสเตเดียมจำลองว่าเราแบบเอ้ยอยู่ใต้บรรยากาศนี้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งดีอ่ะ เห็นไหมคนก็มานั่งดูกัน เจ๋งดีผมชอบ part นี้ พอออกจาก museum เราไปดู shop นะครับที่อยู่ข้างๆ เป็น shop แบบโอ้โหร้านเพียบเลย แล้วก็ไปกินนี่ไปจิบคาปูชิโน่อิตาลีมาแก้วเล็กอร่อยดี นะครับแม้ว่าผมจะไม่ได้ทานกาแฟนะแต่ต้องลองนะครับเดี๋ยวพาไปที่ยูเวนตุส store ครับ ไปเราเข้าไป ยูเวนตุส store ครับบอกเลยว่ารายได้ของยูเวนตุสเนี่ยแหละฮะส่วนหนึ่งเลยสำคัญมากนะครับรายได้จากการซื้อของที่ระลึกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าพันคอ accessory ต่างๆของยูเว่เนี่ยบอกเลยว่านี่แหละฮะขุมทรัพย์สำคัญ เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันสนนราคาตัวหนึ่ง167 ยูโรนะฮะอังเคิลดิมาเรียหมายเลข 22เสื้อชุดเหย้าหน่อยดิ107 ยูโรเช่นกันครับ นอกจากอังเคิลดิมาเรียครับที่ขายดีเนี่ยก็จะเป็นเฟเดริโกเคียซ่านะครับหมายเลข7นะฮะเคียซ่าคือเบอร์1นะ เห็นนะฮะมีแต่คนจับอังเคิลดิมาเรียเยอะมากเลยอาร์เจนตินาอิตาลีมันเครือญาติเดียวกันนะฮะ แล้วก็เคียซ่าเห็นไหมเนี่ย ชุดวอร์มนะครับของยูเวนตุสสนนราคา 120 ยูโรนะฮะยูเวนตุสเนี่ยออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้าง ล้ำสมัยและทันสมัยนะ คือเสื้อทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อวอร์มเสื้อยืดชุดเหย้าชุดเยือนชุด3นะครับสามารถที่จะใส่ไปข้างนอกได้นี่ เป็นฝั่งของผู้หญิงนะฮะมีหมวกสีชมพู เห็นไหมสวย ของผู้หญิงอ่ะรองเท้าแตะก็มีนะครับยกทรงยังมีอ่ะคิดเอาแล้วกันแม้กระทั่งกางเกงในผู้ชายก็ยังมีฮะ ถึงแล้วครับอาริอันสเตเดียมนะครับรังเหย้าของสโมสรยูเวนตุสไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ที่เราจะเข้าเร็วเราจะต้องเข้าไปในเขาเรียกว่าห้อง Hospitality นะครับเป็นแบบ VIP guest เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในนั้นน่ะ มัน VIP ขนาดไหน วันนี้ถือว่าเป็น guest ของ ยูเวนตุสนะครับมีบัตรนี้ นะครับถือว่าเป็นบัตรที่เขาเรียกว่าบัตรเบ่งแหละบัตรที่คุณจะสามารถเข้าไปในแบบทุกซอกทุกมุมของยูเวนตุสเลยนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าจะพาไปไหนบ้างนะฮะบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน โอ้โหบรรยากาศโคตรดี อารมณ์โคตรฟินข้างหลังผมนะฮะนี่ตรงนี้เป็นที่นั่งของฝั่งยูเวนตุสนะครับกุนซือสตาฟโค้ชนะครับแล้วก็ตัวนักเตะอยู่ตรงนี้แล้วผมถามว่า แม็กซ์ อเลกรีเนี่ยเขานั่งที่เก้าอี้ตัวไหน 1 2 3 4 5 อเลกรีนั่งไหนไม่มีบอกไม่นั่ง ไม่มีฮะไม่มี seat ของอเลกรีฮะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะอเลกรีเดินอยู่นี่ <laughs> เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาหงุดหงิดก็เตะขวดน้ำอะไรแบบเนี้ยฮะเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบนั่งไงมี passion ไงมี passion ลุ้นไปกับลูกทีม นี่เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะเจ้าหน้าที่ของยูเวนตุส ไปครับห้องแถลงข่าวนะฮะทั้งก่อนเกมแล้วก็หลังเกมนะฮะ แม็กซ์เอโรกรีแล้วก็กุนซือฝั่งตรงข้าม นักข่าวจะนั่งตรงนี้ นะก็คล้ายๆกับที่อังกฤษนะที่ผมเคยทำคลิปมานะแต่สิ่งที่มันแตกต่างจากที่อื่นคืออะไรรู้ป่ะ มันดูดี ดูมีเสน่ห์ดูแบบเฮ้ยล้ำสมัยว่ะ เอาละฮะเข้าสนามครับเข้าสนาม นี่บรรยากาศก่อนเกมเลย ภายใน1 ชั่วโมงครับ เอาละฮะอาริอันสเตเดียมนะครับรังเหย้าของ ยูเวนตุสนะฮะโอ้ ดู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 เป็นไงฮะ บัตรเบ่งเราบัตรเบ่งเราได้อยู่ในสนามครับอยู่ในสนามเห็นไหม เอ้ มาดูนักเตะ warm up ก่อนครับนักเตะ warm up นี่เป็นไง โอ้ มาแล้วครับ ช่วง warm up นะฮะช่วง warm up ของนักเตะยูเวนตุสครับอยู่โคตรใกล้เลยฮะอยู่โคตรใกล้เลยครับเราจะเห็นนักเตะดังๆของยูเว่เลยฮะ โอ้โหอยู่ใกล้ชิดมากครับเพราะว่าผมอ้นอีกาอยู่ติดขอบสนามนะครับ ไงเล่าไงเล่าไงเล่า นี่ไงที่ยืนอยู่ข้างหน้านาโปลี จะมีเรื่องกันนะครับ อันนี้ฝั่งยูเว่อันนี้ฝั่งยูเว่นะฮะ แต่ว่าข้างหน้าผมเนี่ย เป็นนาโปลี เป็นนาโปลีแสดงอาการออกหน้าออกตาไปนิดนึงออกหน้าออกตาไปนิดนึงฮะ
โอ้โหเฮ้ย แม่งโคตรคลาสสิกว่ะ คลาสสิกมาก โอ้โห นาโปลี มาได้ประตูในช่วง ทดเจ็บด้วยอ่ะโอ้ตายตาย บรรยากาศใน อาริอันซ์อารีนาแย่เลยครับทำประตูเข้าไปแล้วใน2ครั้งนะครับไม่ได้นะฮะแล้วโดนสวนทีเดียวครับช่วงท้ายเกมครับโอ้โห บรรยากาศตายแล้วฮะโคตรจืดช็อกกันหมดฮะช็อกกันหมด จบเกมนะครับนาโปลีชนะนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีมากครับทำได้ดีมาก นะฮะ เกมนี้ดูดีกว่านะครับครองบอลเหนือกว่าโอกาสเข้าทำมากกว่ายิงเข้ากรอบประมาณ 6-7 ครั้ง ยูเวนตุสนี่คือปฏิบัติต่อไม่ได้เลยครับขาดความต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งเราต้องยอมรับว่านาโปลีเขาดีจริงเหมาะสมสำหรับการเป็นแชมป์นะฮะเป็นปีของเขาครับในรอบ 33 ปีนะ บรรยากาศดีครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทริปสุดเฟี้ยว ได้มาเห็นสนามยูเวนตุสอันทันสมัยสมคำร่ำลือแบบนี้ ขอขอบคุณ e-King หนึ่งในสปอนเซอร์หลักของสโมสรยูเวนตุส Grazie thank you ขอบคุณมากครับ